K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมจติศักดิ์ ประจำวันพุธที่ 17 ธันวาคม 2568 ท่านครับเสียงที่ดังกึกก้องออกมาพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ก็คือเสียงชัยโยโห่ร้องพร้อมกับคราบน้ำตาเล็กน้อยจากพี่น้องประชาชน ขณะที่พรรคเพื่อไทยเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมไปถึง ได้มีการสื่อสารถึงแนวทางที่จะ เข้ามาบริหารประเทศว่า จะทำอย่างไรบ้าง จะแก้ไขสิ่งต่างๆแบบไหน เดินหน้าไปทิศทางใด ทำให้พี่น้องประชาชน มีอาการดังกล่าวออกมาพร้อมกันมันเป็นคำตอบที่ชัดเจนใช่ไหมครับ ว่า ไม่ต้องไปเดาให้ยากนั่นคือสิ่งที่พี่น้อง เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนขณะที่ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้กำลังอยู่กับรัฐบาลที่กระทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็ว่าได้ขออนุญาตนะครับ ท่านครับ สิ่งเหล่านี้เมื่อเห็น ความที่ มันอัดอั้นตันใจ สิ่งที่เก็บกดเอาไว้อยู่ในหัวใจของทุกๆคน แสดงเป็นความรู้สึกออกมาแบบนี้ มันก็แน่นอนครับทีนี้ขณะที่ใกล้จะถึงการเลือกตั้งดังที่รัฐบาลประกาศ ล่าสุดมีราชกิจจานุเบกษาออกมาแบบเป็นทางการตามนั้นนะครับ เป็นข่าวจริงที่ ระบุ มีการเผยแพร่ว่าให้มีการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เราก็จะ ปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินรายการโดยจะเน้น การที่เอาพฤติกรรมเอาการกระทำของพรรคการเมืองต่างๆที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน กระทำการอย่างไรกับประชาชนและประเทศชาติบ้างเราจะต้องเอามาตีแผ่ให้ชัดเจน และ ถ้าเป็นไปได้จะพยายามทยอยแนะนำสสของพรรคเพื่อไทย ที่พอจะมีข้อมูลหรือ พอจะ ไม่ติดขัดในด้านใดๆก็แล้วแต่ ท่านว่าที่สสที่จะลงสมัครนะครับถ้าเกิดมีใครรับชมหรือว่าใครที่รู้จักก็ฝากแนะนำไป สามารถติดต่อแล้วก็ส่งข้อมูลได้ครับ ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนของพวกเรา คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น ท่านครับเขาบอกว่า เวลานี้ถึงเวลาแล้ว ที่ประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ นั้นหมายความว่า ท่านได้ยึดเอาหลักประชาธิปไตยของพวกเราเป็นที่ตั้งนั้นหมายความว่าท่านได้มองเห็น เหมือนกันทุกๆคนว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการอยู่ร่วมกันของประเทศ ในการที่จะทำให้ประชาชนเจริญรุ่งเรืองรวมไปถึงประเทศชาติ มันคือหลักประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมองกัน ว่าพรรคการเมืองใดบ้างที่เป็นไปในแนวทางนี้และพรรคการเมืองใดที่เป็นตรงกันข้ามนะครับ ท่านครับ เราจะมาย้ำมาพูด ถึงการ พูดถึงนักการเมืองที่จะไปเสนอตัวเข้ามาเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้อง ทุกวันนี้มันเป็นการที่ใช้คำพูด ใช้สิ่งที่เอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ทำลายพรรคการเมืองทำลายนักการเมืองดีๆ หลากหลายมากมายนะครับเราต้องพูดกันถึงแม้เราจะรู้อยู่ว่าเมื่อถึงคราเลือกตั้งจริงๆมันจะมีพรรคการเมืองที่พยายามกระทำในลักษณะ เอาเงินไปซื้อเสียงก็ดี หรือว่าไปหลอกลวงแลกเปลี่ยนด้วยอะไรก็ตามแต่ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเข้ามา ตรงนี้เมื่อเรารู้แล้ว เราก็จะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งเนื่องจากสถานการณ์การเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้น มันจะมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์เดินทางเข้าสู่ภาวะ วิกฤตทุกด้าน เรียกได้ว่า เวลาที่จะมี การมาทำเล่นๆไม่ได้ไม่มีอีกแล้วหมดลงไปแล้ว รอบนี้พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ ท่านที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ว่ากันไป ผมมองว่า หากปล่อยให้อำนาจไปอยู่ในมือของกลุ่มที่ไม่มีเจตนาดีต่อประชาชนและประเทศชาติ ซึ่ง ปากจะชอบพูดว่ารักชาติรักแผ่นดินรักประชาชนมันพูดบ่อยกว่าคนอื่น แล้วมันจะมายัดเยียด ให้คนอื่นที่เขารักประชาชนรักประเทศจริงๆ เขาไม่เคยพูดนะครับคนที่เขาทำต่อประชาชนจริงๆพัฒนาประเทศอย่างจริงจังเนี่ย เขาไม่เคยอ้างหรอกครับเขาไม่เคยยกขึ้นมาเลย แม้แต่จะเรียกร้องในยามทุกข์ยากว่าให้พี่น้องประชาชนมาช่วยเหลือผมหน่อยสักคำเดียวเขาก็ไม่เคยพูดไม่เคยอ้างนะครับ กลุ่มเหล่านี้มันจะชอบใช้วิธีนี้ให้มันมีอำนาจเกิดขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเกิด พวกเราใจอ่อน เมื่อใกล้ถึงวันแล้วไปดื่มด่ำสนุกสนานเฮฮาซึ่งคนเหล่านี้เขาเก่งในการสร้างอารมณ์ เขาเก่งในการที่จัดสรรตัวบุคคลมาทำสิ่งต่างๆโดยเป็นเรื่องเป็นราว โดยเฉพาะแล้วการที่ทำในแนวทางโฆษณาชวนเชื่อหรือโน้มน้าว จะไม่เอาผลงานไม่เอาสิ่งที่จะกระทำไปนำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นหลัก จะเอาคำพูดคำจา สร้างความเกลียดชังเป็นหลักนะครับ เราจะต้องควบคุม ทุกครั้งเขาทำอย่างนี้ได้เพราะว่าเขา คิดว่าเขาควบคุมเราได้จะทำผลงานต่อประชาชนหรือไม่ก็ตามแต่ ไม่เพียงพอ ยังทำลายประชาชนไปตลอดเวลาแต่ เขาคิดและเขาเห็นผลงานที่ผ่านมาว่าเมื่อถึงคราเลือกตั้งอยากจะได้สิทธิ์ได้เสียงจากพี่น้องประชาชน เขาก็สามารถซื้อเสียงได้เอาเงินให้พี่น้องแล้วก็เลือกเหมือนเดิมนั่นคือเขาควบคุมเราได้จุดเปลี่ยนมีนิดเดียว มีแต่ได้กับได้เอาเลยครับใครมาแจกเงินเรารับหมดแต่เราจะต้อง หนักแน่นยึดมั่นในการที่จะไปลงคะแนนให้ใคร นะครับ พรรคการเมืองที่ ชอบนักชอบหนาในการอ้างถึงการ รักประชาชนเราดูพฤติกรรมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการที่ใช้คำพูดเท็จ หลอกลวงพี่น้องประชาชนนั้นหมายความว่าอะไรครับ มันไม่ใช่แค่เห็นเป็นคนโง่นะครับ เห็นประชาชนเป็นคนหรือเปล่า กล้าดีอย่างไรมีสำนึกในจิตในใจขนาดไหน ไม่มีต่อมความดียับยั้งชั่งใจเลยหรือขณะที่จะกระทำความดีสร้างเรื่องราวต่างๆยกขึ้นมาหลอกลวงพี่น้องประชาชนให้หลงเชื่อตามที่ตนเองพูด พรรคการเมืองไหน ที่มัน ไม่สนับสนุนประชาธิปไตยซึ่งประชาธิปไตยคือประชาชน การทำลายประชาธิปไตยก็คือทำลายประชาชน พรรคการเมืองไหน ที่มันเอานักการเมืองที่ ประชาชนเลือกมา ไปรังแก ไปยัดเยียดสิ่งต่างๆที่ไม่ดีไปสร้างความเกลียดชังยัดข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนไทยเช่นเดียวกัน นี่ครับ ไม่ได้หมายความว่าคนที่สนับสนุนพรรคการเมืองอย่างพวกนั้นอยู่ จะไปรักชอบเขาด้วยความเสน่หาส่วนตัวนะครับนั่นก็โดนหลอกอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ จนเป็น มวลชนสองฝั่งสามฝั่งประเทศไทยเกิดความแตกแยก เป็นผลดีกับตนเองเพียงกลุ่มกลุ่มเดียวไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็ดูว่า พรรคการเมืองใดที่มันมีพฤติกรรมแบบนี้พยายามที่จะไม่ศรัทธาไม่เกรงใจประชาชนไม่เห็นหัวพี่น้องคนไทย ไปทำอะไรก็ตามแต่ ไม่ได้คิด ว่า สิ่งที่กระทำไปโดยพละการหรือโดยการข้ามหัวพี่น้องประชาชน มันจะเป็นโทษเป็นอะไรหรือไม่ในการย้อนใส่ตัวเองไม่ได้คิดครับ พรรคการเมืองเหล่านี้ เราเห็นแล้วเรารู้แล้วและพรรคการเมืองใดที่พยายามจะทำเพื่อประชาชนทุกวิถีทาง เราก็เห็นแล้ว ยอมเสียทุกอย่าง เสียสละได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนและประเทศชาติ แล้วพรรคการเมืองไหนที่มันยอมเอาทุกอย่างทำได้ทุกอย่างในการที่จะเอาเสียงของประชาชนเอาทุกสิ่งทุกอย่างของประชาชนการกินอยู่การมีอยู่มีกินชีวิตที่ดีอนาคตโอกาสคนไทย ใครมันชอบทำลายชอบขัดขวาง มันทำได้ทุกวิถีทางเพื่อนำทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไป ถวายแก่คนไม่กี่คนของมัน อย่างนี้นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นนี้ เมื่อเรามองแบบนี้ เราก็ลองย้อนไปดูตามหน้าจอโซเชียล ข้อความหลายข้อความหลายโพสต์หลายการแสดงความคิดเห็นหลายการแชร์มาให้เราได้มอง ว่า พยายามใส่ร้ายป้ายสีพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทย หรือพรรคใดก็ตามที่ ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มการเมืองที่เรามองว่าไม่เป็นไปด้วยความปกติความสะอาดบริสุทธิ์ ความจริงใจต่อประชาชนประเทศชาติ ถ้าเขาไม่เอาด้วยแล้วจะมีการปล่อยข่าว ไม่เอาด้วยวิถีทางใดก็ทางหนึ่ง ในการทำให้เกิดความเสียหาย แน่นอนครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่เสียหายประชาชนเป็นคนที่เสียใจ นั่นแหละครับ หมายความว่า หนึ่งเลยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเป็นคนกระทำสิ่งเหล่านั้นแน่นอน การกระทำที่น่ารังเกียจและโหดร้ายเช่นนี้ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่เสียหายไม่ทำอย่างแน่นอน พรรคประชาชาติเป็นพรรคที่ยืนหยัดกับพรรคเพื่อไทยก็ไม่ทำอย่างแน่นอน เหลือนอกเหนือจากนั้นเราก็ไม่ทราบว่าพรรคไหนเป็นคนทำนะครับ ใครที่มันมีพฤติกรรมเหล่านี้ เราเลือกผู้แทนตัวแทนของเราไปบริหารครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งดีๆที่กำลังจะถึงมืออยู่แล้วกำลังจะมองเห็น จะได้ดีๆกับเขาสักทีหนึ่ง ก็โดนกลุ่มไหนที่มันจัดการ ประชาชนเขาเลือกมาบางคนลำบากนะครับเดินทางจากต่างประเทศจากต่างจังหวัดกลับไปเลือกผู้แทน ด้วยความหวัง ลงทุนไปหลายอย่างหลายสิ่งแต่ที่สำคัญคือหวัง เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งจะต้องกลับไปเลือก เพื่อจะได้พิสูจน์ว่าเสียงข้างมากเขา ได้ใครมาเป็นผู้นำ สุดท้ายแล้วเป็นไป อย่างที่เราเห็น ความสิ่งสำคัญที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ นักการเมืองที่มาจากประชาชนควรจะต้องไปโดยประชาชน ดร.ทักษิณชินวัตรพูดตลอดเวลาเมื่อนักข่าวเสี่ยมพยายามสัมภาษณ์ ให้เกิดความเสียหายแต่ท่านก็ตอบอย่างตรงไปตรงมา ถามว่าโดนโจมตีโดนถาโถมขณะนี้ หลายสิ่งหลายอย่างยังไม่คิดจะเลิกเล่นการเมืองหรือยังจะอยู่ในสนามนี้เหรอ ดร.ทักษิณชินวัตรตอบทุกครั้งคำตอบแบบเดียวกัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถาม เขาอยู่เพราะว่า ประชาชนยังเลือกเขาอยู่ ถ้าวันใดวันหนึ่งประชาชนไม่เลือกแล้วหรือเลือกน้อยเขาจะไปเองเขาจะเลิกเข้ามาในสนามการเมืองนี้โดยเด็ดขาด ทำไมต้องอยู่ครับเพราะเขาเห็นว่าสิ่งที่ประชาชนยังเลือกอยู่นั้นแหละ คือเขารู้ว่าประชาชนคิดหวังพึ่งพาเขาในการที่จะมาจัดการบริหารสิ่งต่างๆให้เกิดสิ่งที่ดีงามให้กับเขาให้ประชาชนได้รับ เหมือนกับที่เคยกระทำมาแล้ว นี่แหละครับ มันจึงสมควรที่จะ ต้องจากไปโดยประชาชนไม่เลือกแล้วขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพยกตัวอย่างเช่นอย่างพรรคประชาธิปัตย์ เคยเป็นพรรคใหญ่พรรคโตสุดท้ายเลือกตั้งแม้จะอยู่บนกติกาที่ดูคล้ายๆกับว่าพวกท่านเป็นคนตั้งขึ้นมาเองหรือไม่นั้นก็ตามแต่ สุดท้ายท่านพ่ายแพ้ลงไปหมดลดจำนวนลงไปเรื่อยๆแทบจะไม่เหลืออย่างนั้นเลยครับ เขาจึงเรียกว่าประชาชนไม่เอาแล้ว เนื่องจากว่าใครก็รู้เขาสันนิษฐานมองคล้ายๆกับว่าพรรคการเมืองนี้มีการ ทำงานทางการเมืองโดยการใช้ปาก พูดเอาสิ่งต่างๆยกขึ้นมาเป็นความดีความงามของตนเองนะครับ เราไม่ต้องพูดถึงอันนี้เราเห็นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ มันคือสิ่งที่เราจะต้องตอกย้ำนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งควบคุมเขาอย่าให้เขาควบคุมเรารับเงินแล้วไม่กาเขาไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเราได้นะครับ ตรงนี้ก็ จะให้เรามาดูว่าการที่รบสู้กันอยู่ในขณะนี้ซึ่งเป็นที่พี่น้องประชาชนสงสัย ตั้งคำถามมากมายนอกจากจะ ไม่สามารถจะระบุได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จุดเริ่มต้นในการที่จะต้อง รบราฆ่าฟันในการปะทะ ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้ ท่านครับ มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะต้องคิดอย่างนั้นได้และก็มีโอกาสที่จะคิดได้ง่ายๆนอกจากที่ เขาจะมีความคิดเช่นนั้นแล้วมันไม่แปลก เขายังมองอีกว่าสิ่งต่างๆที่ท่านทำอยู่ในขณะนี้ท่านพยายามบอกว่าถ้าเกิดใครที่ไม่เห็นด้วยใครที่มีคำพูดออกมาที่ไม่สอดคล้องไปกับแนวทางที่ท่านอยากจะให้คิดอยากจะได้ผลลัพธ์ตามที่ สิ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ท่านก็จะมองเขาว่าเป็นคนไม่รักชาติไม่รักแผ่นดิน แต่ว่าประชาชนเขาก็อาจจะมีความคิดที่ฉลาดก็ได้เขาอาจจะมองว่าคนที่ชอบพูดว่ารักชาติมั่นใจได้อย่างไรว่าตนเองนั้นรักกว่านะครับ คนที่เขามองอยู่ในขณะนี้ต่างหากที่เขาเป็นคนหวงแหนและห่วงใยมากกว่าท่านก็จะเป็นไปได้ บางคนเขาบอกว่าถ้าพูดได้ อยากจะบอกว่าพอแล้วพอแล้วนะครับพอเถอะเขารู้แล้วประมาณนี้นะครับ เอาทำไมถึงมองอย่างนั้นทำไมถึงไม่มองไปในทิศทางเดียวกันกับท่าน เพราะอะไรรู้ไหมครับ ในขณะที่การเป็นที่มาของสถานการณ์นี้ไม่ชัดเจนยังไม่พอ ระหว่างมีการสู้รบปรบศึกแถลงข่าววันใดก็วันนั้นไม่จ่อปากเมื่อไหร่ คำที่ท่านพูดท่านก็พูดอยู่ทุกวัน ว่าท่าน เป็นผู้นำรัฐบาลหรืออะไรก็ตามแต่ เป็นคนที่รักชาติรักแผ่นดินมากจะต้องเอาให้มันจบสิ้นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เหมือนรัฐบาลอื่นที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละครับ ท่านไม่ได้เจตนามุ่งมั่นในการรบ เพื่อชาติ พวกเรามีโอกาสที่จะมองและสงสัยเช่นนั้น ท่านแสดง ปฏิกิริยาแสดงอาการที่มีความมุ่งมั่นในการทำลายใส่ร้ายป้ายสีพรรคการเมืองตรงกันข้ามตลอดเวลา มิหนำซ้ำท่านเอาสถานการณ์ที่เลวร้ายมาซ้อนสถานการณ์ที่เลวร้ายขึ้นไปอีกและกระทำสิ่งที่เลวร้ายอยู่ในขณะนี้ก็คือ ปั่นหัวประชาชนทำให้ประชาชนแตกแยกกันไปอีกเป็นฝักเป็นฝ่าย ไม่ได้อยู่ดีมีสุขความสงบร่มเย็น ไม่เกิดขึ้นสักทีหนึ่ง อย่าลืมนะครับ ท่านอย่ามา หาวิธีหาคำที่จะมาพยายามยัดเยียด เรามั่นใจเราพูดได้เต็มปากเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้ไปตอบโต้ท่านถึงแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนในการที่โดนพวกท่านกล่าวหา เขาก็ยังเงียบ ความเงียบนี้แหละทำให้ประชาชนไป เกิดความสงสัยแล้วก็ไปค้นคว้า ไปสืบเสาะ ด้วยตนเองจนได้รู้ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายมหาศาล ท่านครับ ตรงนี้ก็ต้องมองกันอีกหนึ่งอย่างว่าทุกอย่างที่มันพังพินาศมาขนาดนี้ มันเป็นเพราะการ สนับสนุน ให้พรรคการเมืองใดขึ้นมา บริหารประเทศชาติ พรรคการเมืองใดสนับสนุนพรรคการเมืองเหล่านี้ขึ้นมา บุคคลที่มีอำนาจกลุ่มใดพยายามอุ้มชูออกหน้าออกตาอย่างชัดเจนท่านครับความสงสัยที่บางท่านอาจจะมีว่า อาจจะ เป็นเพราะท่านมีความรักความชอบตัวบุคคล บางคน แล้วมองว่าเขาจะไม่ทำชั่ว จะไม่ไป มีพฤติกรรมสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ท่านอย่าลืมนะครับ ประชาชนอย่างพวกเรามองก็ยังรู้ว่าใครดีใครชั่ว ไม่ใช่ว่าดีหรือชั่วธรรมดาชั่วร้ายมากขนาดไหน ใครมองก็ยังรู้ แต่ ยังยินยอมที่จะไปอยู่ใกล้หรือยอมที่จะไปเอาภาพตนเองไปคลุกคลีกับคนอย่างนี้ เพื่ออะไรครับ นั่นแหละครับ คนเราตามปกติ มันหนักหนาสาหัสเพียงใดขนาดนี้แล้วยังไม่พิจารณาที่จะ มองว่า จะต้องมีการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อคนส่วนใหญ่นะครับไม่มี ตรงนี้เราก็ต้องมองลึกเข้าไปอีกว่า สิ่งเหล่านี้นอกจากจะ ไม่มี การที่ผมเล่ามาสักครู่นี้แล้วยังเป็นการแสดงภาพ ให้เราเห็นว่าไปประคับประคองกัน นะครับอุ้มชูกัน ปกป้องกัน นี่แหละครับ มันเป็นเช่นนั้นเราจึงต้องพึ่งพาประชาชนกันเองนะครับ แล้วก็หากว่าการที่เราพึ่งพากันเองแล้ว ยังมีการแตกแถวไปเป็นจำนวนมาก นั่นแหละครับจะเป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่า สิ่งที่เขากระทำมันเป็นผลร้าย ที่อยู่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราต้องการนะครับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เราจะต้อง ทบทวนและก็ย้ำอยู่เช่นนี้เรื่อยไปในสถานการณ์ที่ใกล้ถึงวันเลือกตั้งเพื่อ ต่อต้าน เพื่อขัดขวางกระบวนการที่มีการพยายามปล่อยข่าวสาร พยายามสร้างสถานการณ์ให้เกิดสิ่งต่างๆโดยการ ใช้ การทำลายทางความคิด การปลูกฝังความคิดใหม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดไปหลงรักหลงชอบตนเองท่านคิดดูให้ดีนะครับผู้นำที่ดีๆไม่ต้องซับซ้อน จะทำอะไรไม่ต้องมีการที่กลัวตรวจสอบ แม้แต่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะยื่นรัฐบาลนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นตัวชี้นำเป็นตัวบงการ จะต้อง ชิง เพื่อที่จะ ยุบสภานี้จากการถูกซักฟอกถูกตรวจสอบโดยระบบ เอาถ้าไม่มีความผิด ก็มั่นใจได้ว่าเขาไม่มีหลักฐานอะไรจะมายื่นอภิปราย ใครจะไปโหวตให้ท่านล้มได้ล่ะครับ คนดีทั้งหลายเขาก็จะ เชิดชูบูชาท่านนะครับโหวตให้ท่านได้อยู่ต่อ มันก็แค่นั้นเองครับ ผู้นำที่ดีไม่ต้องมีพฤติกรรมเช่นนี้ เดินเข้าสนามอย่างสง่าผ่าเผย ผู้นำที่ดีถูกกล่าวหา แม้ว่าจะเห็นว่าไม่เป็น เรียกว่าสิ่งที่ไม่เป็นธรรมกับตนเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าความยุติธรรมไม่เสมอภาค เขาพยายามหลีกเลี่ยงพยายามที่จะทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าสุดท้ายแล้ว เขาก็ต้อง ยอมเพื่อที่จะให้ประเทศชาติ เห็นเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในความจบสิ้นความขัดแย้งต่างๆที่ฝ่ายตรงกันข้าม ทางการเมืองพยายามที่จะก่อยั่วยุขึ้นมา ผู้นำที่ดีอย่างดร.ทักษิณชินวัตร เขาเสียสละขนาดไหนครับ ไปอยู่ในเรือนจำขณะนี้ แต่มันมีผู้นำที่ไม่ดีแม้กระทั่งศาลตัดสินในคดีต่างๆ2ศาล3ศาลระบุชัดเจน เขามีอำนาจพิเศษมีความสามารถขนาดไหนเขามีอะไร ที่เป็นความดีความชอบในตัวที่ปกป้องคุ้มครองตัวเองได้ ไม่ต้องติดคุก ไม่ต้องเข้าไปพิสูจน์ สิ่งเหล่านี้เลย เห็นไหมครับ เขาฟ้องขับไล่ที่ต่างๆที่ไปบุกรุก3ศาลนะครับ เขามีการยืนยันพิพากษาออกคำสั่ง ให้องค์กรของราชการไปยึดคืนไปฟ้องขับไล่แล้วก็เอาที่นี่มาคืนหลวงเห็นไหมครับ ทุกวันนี้อยู่หน้าตาเฉย ไม่มีความผิดอะไรแล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรหมายความว่าอย่างไรท่านก็รู้อยู่แล้วเรามาพูดกันอย่างนี้ ท่านครับวันนี้แนะนำ ว่าที่ผู้สมัครสสที่จะลงในจังหวัดสกลนครทั้ง7เขต นะครับ โดย มีเขตที่1เป็นนายตวงพัฒน์ ตีระสวัสดิ์ชัย เขต2นายอภิชาติตีระสวัสดิ์ชัยใช่ไหมครับเขตที่3คุณจิรัชยาสัพพโสเขตที่4สสพัฒนาสัพพโส เขตที่5สกลนครคุณอภิญญาพันธสา เขต6คุณสกุณาสาระนันท์เขต7คุณอิสรพงษ์อุประด็อกเตอร์ขุน นะครับ อันนี้ผมเริ่มจากจังหวัดสกลนครเพราะว่าผมพอที่จะได้ข้อมูลมาเบื้องต้น ผมเป็นคนเกิดที่จังหวัดสกลนครนะครับวันต่อไปผมก็จะ เอา ในพื้นที่เขตจังหวัดอื่นๆมาทยอยแนะนำ ทำความรู้จักให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนพวกเราได้ทำความคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่มีความ กระตุ้นขึ้นมาพร้อมกันมันเป็นสัญญาณที่ บ่งบอกว่า ความหวังที่เราคิดเหมือนกันมันยังมีอยู่จริงๆนะครับ ตอนแรกผมก็ยอมรับผมเคยพูดออกอากาศกับท่านเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนที่พรรคเพื่อไทยเขาจะเปิดตัว ผมพูดกับท่านว่าผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมออกมาทำรายการทำช่องเพื่อสื่อสารเพื่อพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเรื่องราวที่เป็น เรื่อง ที่เป็นจริงนะครับเอามาพูดคุยกันที่เป็นสาระที่เป็นเนื้อหาที่ประชาชนควรจะต้องรู้ให้ถูกที่ถูกต้องอันไหนที่ผมพอจะรู้มาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆผมไม่ได้เอามาเป็นประเด็นหลัก จึงต้องการที่จะ ยังพูดคุยกันเกาะกลุ่มกันอย่างน้อยๆพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่แบบนี้เราได้เห็นอารมณ์ เวลาที่ผมสังเกตดูเมื่อการเมืองมันเป็นไปในทาง เหมือนที่เราคาดคิด ว่ามันจะต้องเกิดทางที่ไม่ดีไม่อะไรเนี่ยผมสังเกตดูพ่อแม่พี่น้องก็จะมีอารมณ์เหมือนกัน ความนอยความกระตือรือร้นความสนใจความฮึกเหิมเป็นเหมือนกันครับโอเครู้เรื่อง ทีนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แถมท้ายนิดหนึ่งครับวันนี้ เห็นภาพปรากฏ การที่มีการ แสดงความคิดใช่ไหมครับเขาเรียกว่าไอเดียในการตั้งในการแต่งคำขวัญวันเด็กประจำปี 2569 ทุกๆปีจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะนั้นเป็นคนแต่งคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ปีนี้นายอนุทินเรียบร้อยครับได้นำเสนอผลงานเป็นที่น่าภูมิใจสั้นๆครับคำขวัญวันเด็กประจำปีนี้ รักชาติไทยใส่ใจโลกนะครับ ส่วนเด็กๆน้องๆจะเชื่อหรือไม่ ว่ารักชาติไทยใส่ใจโลกนายกเขาเป็นคนแบบนี้เขาจึงอยากจะให้น้องๆได้เอาคำขวัญนี้ไปท่องก็เป็นการพิจารณาส่วนบุคคล นะครับเป็นวิจารณญาณของผู้ปกครองและก็น้องๆรักชาติไทยใส่ใจโลก รักชาติรักผืนแผ่นดินรักประเทศรักประชาชนคำว่าชาตินะครับ รักทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องทำความดีสนับสนุนใครที่จะทำความดีเพื่อชาติ ปกป้องป้องกันปราบปรามคนที่ทุจริตโกงเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็น การโกงสวการโกงเลือกตั้งอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการโกงยึดเอาที่หลวงมาเป็นของตนเองหน้าตาเฉย สิ่งเหล่านี้คือคำว่าคนที่รักชาติ รักชาติไทยจะต้อง มีการป้องกันปราบปรามและไม่กระทำสิ่งเหล่านี้ นะครับ ตรงนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ ขอให้ท่านเสพข่าวสารอย่างมีสติ ในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริงนะครับ K News ขวัญตาเสพข่าวได้ผมเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณมากครับ